อ่าโอเคพูดถึงล็อกเกอร์เมื่อกี้ก็คือใน ยิมก็คือจะแยกห้องเปลี่ยนชุดชายหญิง แล้วในห้องเนี่ยมันก็จะมีห้องอาบน้ำมีชักโครก
อ่าอ่า
มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำมีล็อกเกอร์เรียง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 กันเหมือนในหนัง ที่เราเห็นแล้วก็มีที่นั่งตรงกลาง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ล็อกเกอร์นี่ก็คือเป็น feel นั้นเลยเป๊ะๆล็อกเกอร์ก็คือจะไม่ได้มีของใครเป็นแบบ สองฝั่งที่เราอยู่นะเท่าที่เราเห็นเนี่ยจะไม่ได้มีของใครแบบ เฉพาะเจาะจงก็คือถ้าจะใส่ก็คือเอามาใส่แล้วก็ แต่จะมีตัวล็อกซื้อแค่ตัวล็อกมาแล้วก็มาล็อก
เราต้องซื้อตัวล็อกมาเองเหรอ
ใช่ต้องซื้อตัวล็อกมาเอง
อ๋ออ๋อ
เท่าที่เราเห็นในฝั่งตึกเรากับ ใน ในฟิตเนสในยิมก็คือ
อ๋อ
จะต้องในนี่เท่านั้นแบบ
อ๋อ
มีล็อกเกอร์ให้เป็นล็อกเกอร์อันยาวๆเท่าตัวเรานั่นแหละแต่ว่ากุญแจต้องไปหามาใส่เอง
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ล็อกแล้วก็มาเปิดเอา เวลาเราออกกำลังกายหลังเลิกเรียนก็คือเอาเสื้อกันหนาวใส่เปลี่ยนชุด
อ๋อ
แล้วก็เอากระเป๋าใส่ไว้ในนั้นหยิบแค่ของที่จะใช้ออกมาแล้วก็ล็อกล็อกเกอร์ไว้
อ๋อ
พอออกกำลังกายเสร็จก็มาเปิด
แล้วล็อกเกอร์นั้นเขาเป็นที่เปลี่ยนชุดรวมก็คือเปลี่ยนชุดตรงหน้าล็อกเกอร์เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าแยกชายหญิงนะเราก็เห็นเขาก็
อ่าอ่าเข้าใจมันต้องแยกอยู่
ก็ถอดกันตรงนั้นเลยเออ
<laughs> มันต้องแยกอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่
เอ้าอย่างนี้แปลว่าเธอก็ออกกำลังกายหลังเลิกเรียนด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย ออกอะไรเหรอมาถึงออกกำลังกายอะไร
ใช่ใช่มีไปบ้างไปกับเพื่อนคนจีนคนนั้นก็
อ๋อ
เรามีมันมีทั้งเดินลู่วิ่งมีทั้ง weight ก็คือส่วนใหญ่เราจะออกโดยการ
เย็ด
เดิน20 นาทีปั่นจักรยาน20 นาทีแล้วก็ไปเก็บขาเก็บแขน
นี่ weight training เหรอใช่ไหม
บ้างบ้างนิดหน่อย
อ๋อ ท่าอะไรท่าอะไรจำได้เปล่า
อืม ไม่ก็ยกดัมเบลธรรมดาหรือไม่ก็แบบ เครื่องเราเล่นกับเครื่องซะมากกว่า
อ๋อ แบบว่าเธอรู้ไหมว่าแบบว่าการเล่น
อืม
weight training มันจะมียกมีเซตของมันอยู่อะ
โลโลโลก็คือแบ่งเซตส่วนใหญ่เราจะเล่น
เออ
เซตละ15 ครั้งประมาณ4 เซต
อ่าแล้วควบคุมลมหายใจตัวเองไหม
ประมาณนั้น ครอบคลุมจ้า
อ๋อโอเค เอาเรื่องแปลว่าทำถูกหลักวิธีอยู่ระดับตัวพื้นฐานนะครับ
ใช่ใช่ ใช่พอได้อยู่เคยแบบมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่ช่วงหนึ่งอะ
<laughs> เออเออ เฮ้ยจริงดิไปเรียนเทรนเนอร์ตอนไหนอะ
ไม่ไม่คือให้เขามา train ให้เรา ช่วงก่อนหน้านั้นที่เราทำงานที่ไทยอะไรเงี้ยก็คือ
อ๋อ
เลิกงาน5 โมงก็คือจะเดินจากที่ทำงานไปขึ้นรถแล้วก็ไปฟิตเนส
อืมแล้วเป็นไงบ้างแล้วเป็นไงบ้าง เขารู้สึกละ
ก็น้ำหนักก็ลงเออตัวเบาแต่ว่าเหมือนเราไม่ได้
อ๋อ
train ต่อเพราะว่าตอนนั้นมันมีโควิดมาพอดี
อ้าวโหน่าเสียดายโอกาสนี้มากๆเลยนะเนี่ย
เออ
เพราะว่าเรามีเพื่อน <laughs> เรามีเพื่อนด้านนี้เยอะอยู่
เดี๋ยวเราอาจจะต้องขอคำปรึกษาด้านแบบว่าการออกกำลังกายเออ
ได้ได้ เพราะว่าแม้แต่ตัวเราเองเราก็ไปปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตเราด้วยแหละถ้าเราไลฟ์สไตล์ชีวิตเราเจียดเวลามาให้กับสิ่งที่ได้มันก็จะดีมากๆเลยแต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่สำหรับเรา
อืม อืม
<laughs> แต่เราจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่เออ
ของเราบางทีเลิกเรียนแล้วมันก็เกินไป
เออแต่ตอนช่วงเวลาเรียนมันมีเวลาไงเออ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าเพื่อนเราที่เป็นคนจีนก็ออกค่อนข้างแบบค่อนข้างจริงจังแบบอาทิตย์หนึ่งเขาไปยิมแบบสามสี่ครั้งอะไรเงี้ย
ดีจัง อืม โอ้แปลว่าต้องเป็นคนที่ฟิตร่างกายแข็งแรงมากเอาเรื่องอยู่กันนะเนี่ย
แล้วเขาก็จะแบบเดินลู่วิ่งกับเรา ใช่ก็คือเห็นเราตัวขนาดเนี้ย
เขา
เขาตัวเล็กกว่าเรานะแต่เขาผลักทีเราปลิวอะ
เออกล้ามเนื้อเน้นๆ
ปลิวแบบปลิวเลยอะ ทำอะไรเราปลิวเราแบบอืมใจเย็น
อืมแต่เราบอกไว้ก่อนเนาะว่าเธอไม่ต้องจะว่าไงดีอะเธอคงรู้ใช่ไหมว่ามวลกล้ามเนื้อของคนเราตอนแรกมันก็ไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บว่ามันจะได้ ง่ายขนาดนั้นเนาะเออใช่แล้วจริงๆเออ
ๆใช่ว่ามันจะขึ้นเลย มันก็ต้องทำอาหารด้วย
แล้วด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วยไงเออแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่มาทดแทนของเธอมันจะถึงแม้รูปร่างร่างกายเราอะมันอาจจะไม่ได้เล็กลงแบบจนเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่มาทดแทนก็คือมันอาจจะแบบเป็นกล้ามเนื้อแทนไขมันเราไงเข้าใจใช่ไหม
อ่าเข้าใจว่าเราก็ไม่ได้ดูที่น้ำหนักที่ลงอย่างเดียวเราก็ดูว่าแบบ
เออ เออใช่เรื่องดู
ใส่เสื้อหลวมด้วยอะไร
ใช่มันดูที่ คือมวลร่างกายเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนกระทันหันไงแต่สิ่งที่มาทดแทนมวลร่างกายของเรามันเป็นสิ่งที่มันมีค่ามากขึ้นก็คือกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องไปยึดติดกับเพราะว่าเราจะเห็นบ่อยๆไงว่าแบบว่าคนที่เขา
ใช่
มีน้ำหนักหรือว่ามีความท้วมนิดนึงอะไรเงี้ยเขาพอเริ่มออกกำลังกายแล้วเขาก็เริ่มแบบท้อแท้แต่เขาไม่รู้ตัวไงว่าไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนไปแล้วแต่เพียงแค่ว่ามันเปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อแล้วกระบวนการเผาผลาญเขามันเพิ่มขึ้นแล้วอะไรต่างๆที่มันอยู่ภายในอะมันดีขึ้นมากแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาท้อแท้ตรงที่แบบน้ำหนักอาจจะไม่ลดหรือว่าใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ไม่ได้ทีอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เห็นส่วนข้างในจริงๆของเขาไงแล้วเขาก็เลยท้อแท้ก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกเธอไว้ก่อนว่า
อืม
เออเริ่มแบบนี้บางทีแบบมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้สึกตัวเฉยๆมันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น
ใช้เวลา อืม อืม
อืมโดยเฉพาะเรื่องระบบเผาผลาญเนี่ยโหสำคัญมากบอกไว้เลย มันอาจจะเปลี่ยนเออมันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วแต่เราอาจจะแบบสังเกตไม่ได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ไปตรวจเครื่องวัดอะไรจริงจังอะไรนะ
ใช่ใช่
แต่สิ่งเหล่าเนี้ยมันพอมันเปลี่ยนไปแล้วอะแล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปเรื่อยแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเองฉันไม่รู้ว่าเธอรู้หรือไม่แต่คิดว่าเรื่องเนี้ยสำคัญ <laughs> ควรที่จะแบบเออเข้าใจ
รู้รู้พอจะรู้อยู่
เออใช่ไหมเออ
ใช่แต่ของเรายังถือว่าเรายังออกแบบ
นั่นแหละ
ออกไอ้นี่นะ นิดหน่อยนะแต่เพื่อนเราก็คือ weight training ค่อนข้างจริงจังเขาจะเดินกับเราแค่แบบ10-20
โอ้
นาทีแล้วเขาก็จะไป weight เลย
ใช่ใช่
แล้วแบบตอนแรกเรานึกว่าเขาอะตัวแบบตัวแค่เนี้ยน่าจะเล่นน้ำหนักไม่เยอะแบบเราน่าจะมีแรงเยอะกว่าเขาปรากฏเขาเล่นทีแบบ20-25
พออืม อืมอืม อืม
โลเราแบบโหเรายังเล่นเท่าเขาไม่ไหวเลยอะ
มวลกล้ามเนื้อเขาแน่นไงเออ
เออมวลคงแน่นแบบแน่นจริง
อืม ใช่
แล้วแบบเหมือนด้วยความที่เขาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่มันก็แบบปิดกล้ามปิดอะไรข้างบนเราก็ไม่เคยไปแบบขอดูหน่อยก็ไม่เคยไง
อ่า <laughs>
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเกรงใจเขานิดนึง
เขาไม่แน่ไงอาจจะได้ดูขอดูได้แล้วอะไร
เออ
<laughs>
แต่เดี๋ยวลองขอดู <coughs> อืมอืม
นั่นแหละเออเพราะว่า เราเข้าใจ feel นั้นอยู่เพราะว่ามันจะต้องโฟกัสเว้ย เออบางทีแบบมันแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่าเอาละคราวนี้แหละฉันจะต้อง take my time อะไรเงี้ยใช้เวลาของตัวเองแล้วก็แบบมันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นโฟกัสเลยนะแบบว่าโฟกัสอยู่กับตัวเองอะแล้วก็แบบหายใจเข้าลึกแล้วมันเหมือนแบบว่าถ้าเกิดดูหนังกำลังภายในอะไรเงี้ยมันจะ
อืมอืม
feel แบบนั้นเลยเว้ยมันต้องแบบตั้งสมาธิอยู่กับตัวเองอะเออ
ใช่ใช่เพราะตอนที่เรา ใช่เพราะตอนที่เราออกกับเทรนเนอร์ก็จำได้ว่าแบบว่า
เออ อืม
เวลาช่วงจังหวะใช้แรงต้องแบบ หายใจเข้าหรือหายใจออกอะไรยังไงให้มันแบบถูก
อืม
step
เออ
squat อะไรเงี้ยต้องเปิดนะต้องเปิดสะโพกให้ถูกอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็เจ็บขา
ใช่ ถูก โหออกกำลังกายให้ถูกต้องนี่สำคัญมากจริง
ใช่ไม่งั้นก็บาดเจ็บได้เลย
จริง สำคัญมาก
อืม
แล้วก็ ดีไม่ดีมันไม่ใช่แค่ว่าจะไม่บาดเจ็บบางทีอาจจะไม่จับเป็ดไม่บาดเจ็บแต่จะแบบว่าไม่ถูกจุดโฟกัสไม่ถูกจุด อย่างเช่นเราโฟกัสที่จะแบบกล้ามเนื้อหลังอะไรเงี้ยซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่แบบว่าโดนยากมากถ้าเกิดเรา ไป ทำไม่โฟกัสไม่ถูกจุดอ่ะเออมันจะไปแขนไปเอวไปส่วนอื่นแทนซึ่งมันก็จะแบบไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ อืมมันจะไม่ได้พัฒนาส่วนที่เราควรที่จะพัฒนา
อืม อืมอืมนึกออก
อะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่า
แต่ของเรากล้ามขาเราน่าจะแน่นอยู่นะเพราะแบบไหนจะเดินไปเรียนไหนจะ
อ่าใช่ของเราก็เน้น <laughs> ถ้าเราเออเราเป็นคนชอบปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินวิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะเน้นอยู่แล้วขา
อืม
แล้วก็กล้ามเนื้อขาเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายแล้วมั้งต้นขา
อืม อืม
อืม
โอเครากฐานแข็งแรง
ใช่ แต่ก็นั่นแหละเราคงรู้ใช่ไหมว่าเหตุผลที่แบบทำไมเราถึงต้องควบคุม น้ำหนักร่างกายสัดส่วนร่างกายเพราะว่ากระดูกของเรามันไม่ได้แข็งแรงตามกล้ามเนื้อขนาดนั้น
ใช่คือกระดูกยังไงก็อยู่เท่าเดิม
เออ ใช่เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันช่วย support ได้ แต่ถ้ามันเหนือกว่ากล้ามเนื้อแล้วอะกล้ามเนื้อรับไม่ไหวอะ กระดูกก็รับเต็มเต็ม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งอีกสาเหตุหนึ่งนะที่สำคัญนะที่แบบว่าทำไมคนเราถึงต้องพยายามควบคุมสัดส่วนร่างกายไว้บ้างไม่งั้นจะส่งผลต่อกระดูกในอนาคตรู้ไหม
อืม อืม
สถิติก็คือคนถ้าเกิดคนอายุ30ขึ้นไปอ่ะ อันนี้งานวิจัยแบบค่าเฉลี่ยนะก็คือพออายุ30ขึ้นไปอ่ะ มวลกระดูกของเราอ่ะจะบางลงบางลง1%ต่อปีแบบทั้งหมดเลยนะเออจากทั้งหมดเลย
อืม
เออเพราะฉะนั้น
เพราะแบบนี้ก็เลยคนก็เลยจะต้องเสริมแคลเซียมเสริมโปรตีนอะไรกันเข้าไป
ใช่ กล้ามเนื้อก็เลยสำคัญแล้วก็น้ำหนักของตัวเองพอหลังอายุ30มันก็จะเดือดเออถ้าเกิดมันจะส่งผลได้ไวอ่ะเออ
อืม
การเดินการวิ่งของเรามันจะลำบากขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่ได้ ควบคุมเรื่อง น้ำหนักแล้วก็มวลกล้ามเนื้อตัวเอง โอ้โหพูดแล้วเนี่ยอยากไปวิดพื้นเลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวขอฟิตฟิต แต่ใจเย็นแกตอนนี้มันเกียร์ตีอะไรแล้วเนี่ย
พูดแล้วกลัว
ตีไทย
<laughs> พูดเองกลัวเอง
อืม